สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนต่อไปที่หลานจะได้เรียน เป็นบทที่ เก้าสิบสี่ อ่านตามปู่นะครับ บทที่ เก้าสิบสี่ อีกครั้งครับ บทที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ มีเลขเก้ากับเลขสี่ครับ กอไก่ กออูกู กออูกูไม่เอกกู กออูกูไม่โทกู้ กออูกูไม่ตรีกู กออูกูไม่จัตวากู กู กู กู้ กู กู จอจาน จออูจู จออูจูไม่เอกจู จออูจูไม่โทจู้ จออูจูไม่ตรีจู จออูจูไม่จัตวาจู จู จู จู้ จู จู ดอเด็ก ดออูดู ดออูดูไม่เอกดู ดออูดูไม่โทดู ดออูดูไม่ตรีดู ดออูดูไม่จัตวาดู ดู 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 ตอเต่า ตออูตู ตออูตูไม่เอกตู ตออูตูไม่โทตู้ ตออูตูไม่ตรีตู ตออูตูไม่จัตวาตู ตู ตู ตู้ ตู ตู บอใบไม้ บออูบู บออูบูไม้เอกบู บออูบูไม้โทบู บออูบูไม้ตรีบู บออูบูไม้จัตวาบู บู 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 ปอปลา ปออูปู ปออูปูไม้เอกปู ปออูปูไม้โทปู ปออูปูไม้ตรีปู ปออูปูไม้จัตวาปู ปู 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 ออ่าง ออูอู ออูอูไม้เอกอู ออูอูไม้โทอู้ ออูอูไม้ตรีอู ออูอูไม้จัตวาอู อู อู อู้ อู อู อ่านทบทวนกันครับ เริ่มบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ปออูปูไม้เอกปู สออีสี ซออซอ ออูอูไม้โทอู้ ปูสีซออู้ ยออายาไม้เอกย่า สออีสี ซออซอ ออีอีไม้โทอี้ ย่าสีซออี้ ปออูปูไม้เอกปู มออีมี ตออูตูไม้โทตู้ สออีสีไม้เอกสี ตออูตูไม้โทตู้ ปูมีตู้สี่ตู้ บรรทัดที่สองครับ นอไอใน ตออูตูไม้โทตู้ มออีมี ซออซอ ในตู้มีซอ มออีมี ปออีปีไม้เอกปี มีปี ลอแอะและ มออีมี ออะอะ รอไอไร และมีอะไร ออะอะ รอไอไร อะไร บรรทัดที่สามครับ ยอเอเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ ทออีที รออะระ ทีระ มออามา หออาหา ปออูปูไม้เอกปู ทีระมาหาปู อเอาเอา มออะมะ รออะระ เอามะระ บรรทัดที่สี่ครับ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ มออามา มา ปออูปูไม้เอกปู พออพอ จอไอใจ ปูพอใจ อ่านบรรทัดที่หนึ่งใหม่นะครับ ปูสีซออู้ ย่าสีซออี้ ปูมีตู้สี่ตู้ ในตู้มีซอ มีปี และมีอะไรอะไรเยอะแยะ ทีระมาหาปู เอามะระ มะเขือ มะละกอมา ปูพอใจ จบบทที่เก้าสิบสี่ครับ